สบายดีพี่น้อง <coughs> มื้อนี้กะยามเช้าเนาะ กะบ่ฮู้สิเฮ็ดหยังกินนะพี่น้อง ก็เลยมาสิปิ้งอันนี้เนี่ย ไตไก่พี่น้อง กินกับตำบักถั่ว สิไปซื้อบักถั่วทางลาวพร้อมนะ กินนี่ กิน สิปิ้งไตไก่ กำลังคนอยู่ มาเด้อ กินข้าวกับปิ้งไตไก่พี่น้อง ปิ้งแม่นละ คืออันน่ะ หัวใจไก่ สิทอด บ่ทอดดอก ปิ้งซะ ปิ้งใส่เตาไฟฟ้าเด้อพี่น้อง เพราะว่าอยู่อพาร์ตเมนต์นะ มันก็บ่มีเตา เตาแบบปิ้งข้างนอกนะ คือบ้านเฮา นี่มันอยู่อเมริกาเนาะ ปิ้งอยู่แบบบ้านเฮาบ่ได้ มันก็เลย เดี๋ยวแช่น้ำ มาเด้อ ไผสิกินปิ้งไตไก่ อันหัวใจไก่นำ กิน มีสิกินกับแจ่ว เมียตำแจ่วหอมป้อมไว้ให้มื้อวานนี้ ก็เลยสิมากินกับ สิปิ้งอันนี้ล่ะกินนำนะ ปิ้งกะเฮ็ดง่ายๆ เด้พี่น้อง นี่ก็จะมาให้มันเข้ากันหน่อยนึงก่อน แช่น้ำมันเข้าก่อนเนาะ น้ำนัว มันเข้าก่อน ย่านมันบ่เข้าแล้วมันสิบ่แซ่บ มันเข้า บางเทื่อผงชูรสนี่บ่ยากนะ มันก็คือแบบว่าจั่งใด คนมักก็ใส่หลาย คนบ่มักก็ใส่น้อยเนาะ ໃສ່ຫຼາຍກໍຂົນຫຼົ່ນเด้ ผมຫຼົ່ນນະ ຈັກໜ່ອຍ. แป้งนัว ບໍ່ແມ່ນຜົງຊູລົດດອກ ເພາະວ່າมันเป็นแป้งแล้วมันนัวหลายโพด ก็เลยเอิ้นแป้งนัวซะ เข้ากันดีเว้ย คำว่าแป้งนัว เพราะว่ามันนัวอีหลีเด้ ผงชูรสนี่นะ แม่น สมพอแป้งนัวเพิ่นว่า เพราะมันนัวมาก เอา เฮาก็สิมาปิ้งใส่เตาไฟฟ้าพี่น้อง นี่ ใส่เตาน้อยนะ นี่เตาใหญ่ก็ <coughs> เตาใหญ่ก็มีอยู่ดอก นี่ ปิ้ง <coughs> โอ้ย มี เอา อันน่ะ ใส่นี่ก็บ่มีหยัง มีแป้งนัว มีเกลือ มีบักพริกไทย มีข่าพี่น้อง ข่าหักเป็นผงเนี่ย ซื้อมาเป็นผงนะ ก็เท่านั้นแหละ ปิ้งแบบบ้านๆ นะพี่น้อง รสชาติก็รสชาติแบบบ้านๆ เท่านี้แหละ เอามานี่ก็เตาใหญ่ก็มีอยู่นี่แหละพี่น้อง นี่ ບ່อນเปิดเตาใหญ่ มันปิ้งก็ปิ้งใส่ทางลุ่มนี้ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตู้อบ แต่บ่ได้ใช้เด้อ เดี๋ยวสิใช้ตัวนี้พี่น้อง ก็ใช้กระดาษตัวนี้ ใส่เตาไฟฟ้าเอา นะ นี่ก็สิปิ้งแบบง่ายๆ ง่ายๆ เลยพี่น้อง สไตล์ของพางสุภักษรนี่เฮ็ดง่ายๆ เด้อพี่น้อง แต่ว่าคันเมียปิ้งนี่เพิ่นสิเอาไม้เสียบใส่นี่ ข้อยนี่มันขี้คร้าน ขี้คร้านเอาไม้เสียบใส่ ปิ้งอันนี้ล่ะ เอาง่ายๆ เลยนี่นะ นี่ ปิ้งเบิดนี่ล่ะ น้อยเดียวหนึ่งนะ แตะหนึ่งก็ซื้อมาแตะหนึ่ง แตะหนึ่งก็ <coughs> ดอนปลาย 2 ดอนนะนี่ เข้าใจนี่ บ่ได้แพงดอก ປີ້ງກິນກັບລູກຫຼ້າ ແຊບໆເລີຍມື້ນີ້. ລູກຫຼ້ານີ້ມັກຫຼາຍນີ້. ຂອງບ້ານໆນີ້ເພິ່ນມັກ. ໝໍນັ້ນນີ້ບໍ່ມັກຂອງອາເມລິກາ ໝໍນ້ອຍຫັ້ນ. ໝໍໃຫຍ່ຫັ້ນມັກແຕ່ຂອງອາເມລິກາ. ຄັນໄດ້ເຕົາປີ້ງແບບຢູ່ບ້ານເຮົາເນາະ ຄືຊິຄັກວ່າ ເອົາໄມ້ສຽບໃສ່ແລ້ວກະດັງໄຟ ຟືນກ້ອນໃຫຍ່ໆໃສ່ ຄືຊິຫອມຫວຍໄປເບິດເລີຍ. ນີ້ເຮົາເຮັດບໍ່ໄດ້ ມັນບໍ່ມີພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍປີ້ງໃສ່ເຕົາໄຟຟ້າກິນກໍໄດ້ຄືກັນ ແຊບຄືກັນ. ນີ້ ເຫັນບໍ່? ອ່ະ ເບິ່ງກ່ອນ. ເຫຼືອງລະໜ້ອຍໜຶ່ງ ຈັກໜ້ອຍຂຶ້ນມາພິກມັນ. ກໍຊິໄປອຸ່ນລົດສາກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ ມັນເຢັນອີ່ຫຼີ -0 ອາທິດນີ້ນະ. ຊິໄປອຸ່ນລົດໃຫ້ເມຍກ່ອນເດີ. ນີ້ ເພາະວ່າຢູ່ເມືອງນອກມັນເຢັນເດ້ພີ່ນ້ອງ ລົດກໍຕ້ອງອຸ່ນນະ. ເມຍຊິໄປການແລ້ວ ກໍຊິໄປອຸ່ນລົດໃຫ້ລາວຈັກ 5 ນາທີ 10 ນາທີນະ. ໂອເຄ ແລ້ວກໍຊິເອົາຂີ້ເຫຍື້ອໄປຖິ້ມນຳນະ. ຢູ່ລຸ່ມນີ້ເຢັນໆ ດຽວຊິພາລົງໄປລຸ່ມເດີ. ນີ້ຢູ່ອາພາດເມັນເດ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄ ເຊົ່າອາພາດເມັນເຂົາເຈົ້າຢູ່ ເພິ່ນຢູ່ນະ ບໍ່ໄດ້ມີເຮືອນມີຫຍັງດອກ ເຊົ່າເຮືອນຢູ່. ອັນເຮືອນທີ່ໄປຖ່າຍນັ້ນກໍເຮືອນແມ່ ອັນນັ້ນນະ ທີ່ປູກໝາກໄມ້ອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ ອັນເຮືອນແມ່. ຂ້ອຍຢູ່ອາພາດເມັນກັບລູກກັບເມຍນະ. ແຕ່ວ່າຄັນຕອນນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປຫາແມ່ດອກ ເພາະວ່າມັນໂຄວິດນະ ບໍ່ອີ່ຫຼີບໍ່ຄຸໄປ ມີແຕ່ໄປຊື້ຂອງກິນໄປໃຫ້ເພິ່ນ ຊື້ຂອງກິນໄປໃຫ້ມື້ໃດ ບາງແຕ່ລະທິດ ລາງເທື່ອກໍຊິຊື້ໄປທິດໜຶ່ງສອງທິດ ພໍຈັ່ງຊີ້ນະ ຊິຊື້ຂອງກິນໄປໃຫ້ລາວເທື່ອໜຶ່ງຫັ້ນນະ. ຢູ່ເຮືອນແມ່ ເຮືອນແມ່ຢູ່ໄກປະມານ 30 ນາທີພຸ້ນນະ. ມື້ນີ້ກໍຊິເອົາຂີ້ເຫຍື້ອໄປຖິ້ມກ່ອນພີ່ນ້ອງ ໜາວໆ. ນີ້ຂີ້ເຫຍື້ອ ໂອເຄ ເຂົາກໍ ພວກຂີ້ເຫຍື້ອເຂົາກໍບໍ່ມາເອົາ ບໍ່ມາເອົາອັນຂີ້ເຫຍື້ອສ່ຳນະ ເຕັມຖັງຢູ່ຫັ້ນນະ ເຕັມຖັງເລີຍ. ແຕ່ລະມື້ລົງໄປການກໍຢູ່ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ຕ່າງປະເທດ ມັນກະ ເຮົາບໍ່ມີເງິນຫຼາຍ ສາມາດຊື້ນັ້ນຊື້ນີ້.
งานก็ชั่วโมงหน่อยๆ พอได้กิน เห็นบ่ มันเย็น เย็นหลายอีหลีเด้ หิมะนี่ก็เป็นน้ำแข็งล่ะ แก เป็นน้ำแข็ง ถังขี้เหงื่อมันเขาบ่มาเอาเด้ พวกเก็บขี้เหงื่อเขาบ่มาเอาซ้ำนี่ เต็มอยู่นี่ เต็มอยู่นี่ ถิ่มไปแล้ว แล้วเขาสิมาเก็บเอา เบิ่งแม่หิมะนะ เต็มเบิดนี่ เห็นบ่ เขาสิมาอุ่นรถก่อนพี่น้อง มันเย็น เย็น เย็นหลาย เขาบ่มาดูดอิหยัง โอเค เย็นหลายพี่น้อง จักหน่อยก็ขึ้นอุ่นรถก่อนเด้อ อุ่นรถก่อน เอาตีนรถคือแวบ บ่ได้แวบ อุ่นรถก่อน โอ้ย ป้า รถก็ติดบ่ได้ เย็นหลาย หนาวพี่น้อง โอ้ เย็นขนาดเลย ยังเย็นขนาดนี้ เบิ่งดู โอ้ อุณหภูมิ 80 ซะ กะนี่แหละพี่น้อง วิถีชีวิตที่มาอยู่เมืองนอกนะ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ หนาว ยามหนาวก็หนาวพี่น้อง โอเคเด้อ จักหน่อยก็ขึ้นไปเทิงแล้วมาอุ่นรถให้เมียซื่อๆ ดอก มาแล้ว มาแล้ว คนสิไปงาน นี่ ไปแล้ววะนี่ สิไปงานละ โอเค ไปละ ขึ้นไปงานละเนาะ เดี๋ยวเอากุญแจให้ก่อน
หนาว
อุ้ย -6 คุณนะ โอเค ไป Have fun.
ทางหูทาง โอ้ ลืมถุงมือ
อุ้ย ถุงมือใส่นอเนี่ย เฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้ เอ้า บ่มีแล้วหั่นน่ะ เอาวะ อยู่บ้านใด เอา เอาวะ มันเย็นแฮงพี่น้อง โอเค ไป See you. สิขึ้นไปเบิ่งปิ้งไตไก่แล้วบัดนี้ หัวใจไก่ละ เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นออกไปก่อน เดี๋ยว ຊີ້ລະພີ່ນ້ອງ ລำบາກຊີ້ລະ อยู่เมืองนอกนะพี่น้อง เบิ่งมีแต่หิมะ เห็นบ่ เต็มเบิดนี่ มันจะเป็นน้ำก้อนน้ำแข็งไปละ เพิ่นก็ออกไปละ ไปงานพี่น้องเพิ่น แม่ก็สิขึ้นไป โอ้ย เย็นพี่น้อง เย็น เย็น เย็นหลาย สิขึ้นไป ไปเฮิงละ สิเบิ่งปิ้งไก่ เบิ่งปิ้งไก่ นี่ละ ลำบาก บ่คืออยู่บ้านเฮาเด้ อยู่เมืองนอกนะ คือว่าบางคนเห็นว่า อุ้ย สนุกสบาย บ่ได้สนุกสบายเด้อพี่น้อง โอเค เอาเมียล็อกประตูไว้ ออกประตู เข้าประตูก็ต้องได้ล็อกเลยพี่น้อง มันโจรหลายเด้ โจรหลายอีหลีเด้ แล้วเนี่ย อยู่บ้านเฮาสบาย อย่างเห็นน้อยๆ นี่เขาเจ้าก็ว่าอันนั้นอันนี้แหละ อยู่นี่ว่าสารพัดโจรพี่น้องเอ้ย คนร้ายนี่มันเบอร์หนึ่งเลย อยู่อเมริกานี่นะ โอเค เอา ขึ้นมาเทิงละ ไปเบิ่งปิ้งก่อนพี่น้องบัดนี้ เอา หนาว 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 ออกไปกินนี่ เอา ยังคือเป็นอย่างนี้ โอ้ เป็นอย่างนี้ละ เดี๋ยว น้อยจักสิพลิกมัน ใกล้ครับ อุ้ย ลงไปส่งเมียเมื่อกี้นี่ ไปอุ่นรถให้ เย็นหลายพี่น้อง เย็น เย็นอีหลี โอเค ติดตามเบิ่งนี่ ของกินใกล้สิสุกละ เห็นเด้อ